ค่ะสวัสดีค่ะหนึ่งฤทัยสะทองเวียนค่ะผู้สอนทีมฟุตบอลหญิง บีจี บัณฑิตเอเชียค่ะ
ครับ ตอนนี้ทีมของเราอยู่ดิวิชั่นไหน
ตอนนี้ทีมอยู่ในดิวิชั่น1ค่ะปีที่แล้วได้ รางวัลชนะเลิศครองร่วมกับสโมสรฟุตบอล ชลบุรี FC ค่ะ
ครับทีมของเราซ้อมที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้ทีมซ้อมอยู่ที่สนามลีโอสเตเดียมนะคะที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ให้โค้ชเล่าถึงความเป็นมาของทีมสั้นๆ
ค่ะก็ทีมความจริงแล้วก่อตั้งมาเนี่ยตั้งแต่คศ 2001 นะคะก็ตอนนี้ก็ 19 ปีแล้วค่ะก็คิดว่าเป็นทีมฟุตบอลหญิงที่เขาเรียกว่ามีตำนานนะคะส่วนใหญ่นักฟุตบอลหญิงอาจจะเป็น เด็กที่อยู่ในภาคอีสานนะคะมาส่วนใหญ่มาจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นที่เป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นกับสโมสร วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียค่ะ
ความพร้อมของทีมในการเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้หน่อย
ก็คิดว่าปีนี้พร้อมกับทุกๆปีที่ผ่านมานะคะเพราะว่าเรา ได้มีการฝึกซ้อมมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่หลังจากโควิดเนี่ยเราก็ซ้อมกันมาอย่างต่อเนื่องรวมทั้งตอนนี้สโมสรได้ส่งนักกีฬาที่อยู่ในระดับอุดมศึกษาเนี่ยเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลหญิงโกแฮลีกนะคะในระดับอุดมศึกษาลีกหญิงก็ซึ่งถือว่าเป็นการทดสอบทีมที่ดีก่อนเข้าร่วมการแข่งขันลีกฟุตบอลหญิงอาชีพค่ะ
เป้าหมายของทีมในปีนี้หน่อยครับ
ก็คง อยากรักษาระดับความสามารถคือเป้าหมายตอนนี้ก็คือต้องอยู่ใน1 ใน 4ที่จะเข้าเพลย์ออฟในรอบสุดท้ายให้ได้ก่อนค่ะ
แล้วทีมมีการส่งรายชื่อทั้งหมดกี่คน
ทีมส่งรายชื่อทั้งหมด 25 คนค่ะก็เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นผู้เล่น ทีมชาติไทยแล้วเยาวชนทีมชาติค่ะ
แล้วมีผู้เล่นคนไหนที่เด่นๆบ้างครับ
ก็ตอนนี้เรามีทีมชาติชุดใหญ่อยู่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูนะคะวราพรบุญสิงห์ สุนิสาสร้างไทยสงขวัญฤดีแสงจันทร์พิกุลเขื่อนเพชรรวมทั้งผู้เล่นที่ดาวรุ่งในทีมชาติชุดใหญ่อย่างพรพิรุณวิลาวันแล้วก็กัญญาณัฐเชษฐบุตรค่ะ
ให้โค้ชพูดถึงความสำคัญของลีกหญิงเลยครับ
ลีกหญิงถือว่ามีความสำคัญต่อการพัฒนาฟุตบอลหญิงในประเทศมากเพราะถือว่าเป็น เป้าหมายสูงสุดของนักกีฬาฟุตบอลหญิงในประเทศที่จะได้ร่วมการแข่งขันฟุตบอลรายการที่ใหญ่ที่สุดซึ่งเป็นรายการที่จะได้พัฒนานักกีฬาอย่างต่อเนื่องมีการพัฒนารายสัปดาห์นะคะมีการทดสอบการแข่งขันเป็นรายสัปดาห์ซึ่งจะทำให้น้องๆเนี่ยได้แข่งขันอย่างต่อเนื่องแล้วตอนนี้พอเป็นอาชีพเนี่ยก็ทำให้น้องได้มีรายได้จากการเล่นกีฬาด้วยค่ะ
สุดท้ายฝากแฟนบอลหน่อยครับ
ก็ฝากขอบคุณแฟนบอลนะคะที่ติดตามฟุตบอลหญิงแล้วก็ขออยากให้ทุกๆคนเนี่ยติดตามการแข่งขันฟุตบอลลีกหญิงอาชีพในปีนี้ค่ะจะถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่เราจะเห็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของฟุตบอลหญิงนะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่ามีผู้เล่นหน้าใหม่แล้วก็คิดว่าในแต่ละเกมเนี่ย จะเป็นการแข่งขันที่สนุกไม่ขาดเหมือนเมื่อก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้นักกีฬาของเราพัฒนาไปมากแล้วค่ะ